สวัสดีครับ วันนี้ใครชอบในคอนเทนต์เกี่ยวกับอ่า business model เกี่ยวกับธุรกิจในบล็อกเชนนะครับ วันนี้นะครับก็มีตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ SatoshiPay นะครับ SatoshiPay ก็เป็นการเงินที่สามารถชำระคล้ายๆกับ PayPal นะครับ คือชำระเงินแบบไร้พรมแดนนะครับ แต่การชำระเงินผ่าน SatoshiPay เนี่ยนะครับเขามีโปรเจกต์ใหญ่นะว่าเขาเนี่ยจะพยายามที่จะให้ไอ้ SatoshiPay เนี่ยสามารถรับได้ทั้งเงิน fiat นะครับ และก็ตัวโทเค็นนะครับ เงินสกุลใหม่และเงินสกุลเก่านะครับ ฉะนั้นขั้นตอนของ SatoshiPay เนี่ยนะครับ มันก็คล้ายกับ PayPal แต่มันอัจฉริยะกว่า PayPal นะครับ คือมันรับได้ทั้งสองสกุลในการชำระค่าบริการต่างๆนะครับชำระค่าสินค้าหรืออะไรก็ตามนะครับ ฉะนั้นทาง Stellar นะครับ ก็เป็นมูลนิธิมูลนิธิอันหนึ่งนะครับ ชื่อ Stellar Development Foundation นะครับ ก็ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับ SatoshiPay โดยการเริ่มต้นการพัฒนาโปรโตคอล Proof of Protocol นะครับ บนเครือข่ายของ Pendulum ให้แก่ให้สำเร็จนะครับ สมบูรณ์นะครับ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อน Pendulum นะครับ คือเครือข่ายของ SatoshiPay นะครับ Stellar Develop Foundation นะครับ คือองค์กรที่มาช่วย SatoshiPay ให้มีแหล่งเงินทุนและระบบการจัดการเกี่ยวกับโปรโตคอลต่างๆนะครับ หรือ Business Model หรือระบบในการชำระเงินเนี่ยให้มันสมบูรณ์มากขึ้น ฉะนั้นโจทย์อยู่ว่านะครับ เครือข่ายของ Pendulum เนี่ยนะครับ ที่เป็น layer ที่สองนะครับ คือมันมีการพัฒนามาแล้วระดับหนึ่งนะครับ ที่มีการเชื่อมต่อของเครือข่ายของ Stellar นะครับ เข้ากับระบบนะครับ นิเวศของ DeFi นะครับ ด้วยการเพิ่มการรองรับอย่าง Smart Contract นะครับ เป็นสะพานเชื่อมนะครับ ระหว่างเครือข่ายของ Ethereum กับ Polkadot นะครับ Ethereum เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นเอกเรื่องของการ DeFi นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ แล้ว Polkadot ก็เป็นเรื่องของการจัดการนะครับ พวกระบบต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันวันหลังนะครับ แล้ว Ethereum เนี่ยเราก็ทำมาหลายคลิปแล้วว่าอ่า Ethereum เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ แต่หลักๆของ Ethereum นะครับ ก็คือเป็นระบบที่ อ่าเป็น DeFi นะครับ อยู่เบื้องหลัง นะครับ ฉะนั้น Stellar นะครับ เคยเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้ว ที่ทำให้โครงสร้างส่งแลกเปลี่ยนเงินสกุลดิจิตอลและสกุลเงิน fiat ทุกรูปแบบอย่างง่ายดายเป็นไปได้จริงนะครับ แต่ความสามารถในการบัญชาบังในการบังชำระนะครับ บัญชีที่รวดเร็ว ภายใน ห้า วินาทีนะครับ ค่าธรรมเนียมเพียงเล็กน้อยทำให้ปัจจุบันการดำเนินธุรกรรมบนเครือข่ายเนี่ยมากกว่า หก ล้านรายการต่อวัน นอกจากนี้ด้วยความมุ่งเน้นนะครับ ก็คือเงิน Fiat Token ทำให้ Stellar เหมาะกับการเป็นตัวเชื่อมสะพานเงินแบบดั้งเดิมและเงินแบบใหม่นะครับ อุตสาหกรรมแบบใหม่คืออุตสาหกรรม DeFi ที่กำลังเติบโตขึ้น และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวนะครับ Stellar จึงต้องการความสนับสนุนในการทำ Smart Contract นะครับ แบบกำหนดสะพานเชื่อมของบล็อกเชนอื่น ๆ ที่ เกี่ยวข้องกับในระบบนิเวศก็คือ Polkadot นะครับ แล้วก็ Ethereum ในการผนึก สองเทคโนโลยีนี้เป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับ และการพัฒนาเครือข่ายของ Stellar นะครับ ไม่ได้สูญเสียความสามารถของเครือข่ายเลย แต่การเอาสองอันนี้มาบวกกันนะครับ กลายเป็นความสามารถใหม่ ความสามารถพิเศษนะครับ ของ Smart Contract ของ Stellar นั่นเองนะครับ ฉะนั้น Stellar ก็เลยใช้ Satoshi นะครับ เป็น แพลตฟอร์มที่เป็นจุดหมายปลายทางนะครับ ส่วน Stellar ก็เป็นเครือข่ายนะครับ แล้วโครงการของ Pelotum นะครับ ก็เป็นคนที่วิ่งเต้นเรื่องนี้ให้นะครับ ฉะนั้น เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เราอาจจะ ได้ใช้นะครับใน ถ้าพูดก็คือ PayPal ใน layer ที่สองอาจจะไม่เหมือนกันโดยตรงนะครับ แต่ว่า มันสามารถที่จะ ใช้นะครับในการชำระเงินสกุลดิจิตอลนะครับ พวกเงิน currency นะครับ cryptocurrency ได้รวดเร็วขึ้นง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเอามาใช้นะครับในการเชื่อมกับเงิน ที่เป็นเงิน fiat นะครับ คือเขาพยายามที่จะทำให้เงินทั้งสองระบบเนี่ย นะครับ วิ่งเข้าหากันอย่างพอดีนะครับ ไม่มีการขัดแย้งกัน ฉะนั้น SatoshiPay นะครับ ก็เป็น DeFi ที่ไร้พรมแดนนะครับ มีการชำระเงินอะไรต่างๆ ซึ่งเราก็ต้อง ฝากความหวังนี้ไว้เป็นอนาคตนะครับว่า ทาง Stellar นะครับ ก็ ระบบเนี้ย จะพัฒนาต่อไปอย่างไรนะครับ ใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เราจะมีการติดตามนะครับ ในคลิปของเราตลอดเลยครับ ฝากนะครับ เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เพราะในนั้นเนี่ยก็จะมีข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการเทรด ความรู้เกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ แล้วก็สำนักข่าวต่างๆ สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ มีคนคอยโพสต์ไว้ ขอบคุณสำหรับพี่ๆทุกคนนะครับ ที่คอยโพสต์ และเป็นกำลังใจให้กับ กลุ่ม Line นะครับ ให้เติบโตมากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ